What's wrong with love podcast Podcast ของคน Lucky in Game but Unlucky in Love สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ What's wrong with love podcast นะคะ รายการที่เราจะมาเปิดมุมมองความรักของคน Gen Z ที่มองหาความรักจากโลกออนไลน์นั่นเองนะคะสำหรับ อี พี นี้จะมาในหัวข้อที่เป็นเบสิกพื้นฐานของทุกคนแล้วกันว่า One Night Stand Friend with Benefit หรือ WWE เนี่ยคืออะไร เราจะมาให้ความรู้เบื้องต้นแบบ Beginner หนึ่งศูนย์หนึ่ง กันนั่นเองสำหรับความสัมพันธ์ สาม อย่างที่เราจะพบเจอกันได้ในแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะสำหรับความสัมพันธ์แบบแรกนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า One Night Stand มันก็คือความสัมพันธ์ที่เป็นวันเดียวคืนเดียว ตามชื่อมันเลยก็คือ One Night นะคะ ซึ่งความสัมพันธ์แบบ One Night Stand เนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ของคนที่รักสนุกแต่ไม่อยากจะผูกพันนะคะ ความรักสนุกเนี่ย ซึ่งมันก็เป็นบุคลิกหนึ่งของผู้ชาย Playboy หรือว่าผู้ชายเจ้าชู้นะคะ ที่เขารู้สึกว่าเขายังไม่อยากที่จะสานสัมพันธ์กับใคร ยังไม่อยากจะมีแฟน ยังไม่อยากจะมีคู่ครองที่จริงจัง เขาก็เลยเลือกที่จะใช้ความสัมพันธ์แบบ One Night Stand เนี่ยดำเนินไปเรื่อยๆ ซึ่งจะมีส่วนของเรื่องของเพศสัมพันธ์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ในความสัมพันธ์ One Night Stand ในความสัมพันธ์ One Night Stand เนี่ยนะคะ จะพบเจอได้มากมายเลยในแพลตฟอร์มออนไลน์ทั่วไปนะคะ ก็จะมีการนัดเกิดขึ้นเพื่อที่จะหาคนที่อยากจะ one night เหมือนกันมามีเพศสัมพันธ์กันในคืนนั้นนะคะ ความสัมพันธ์แบบ one night stand เนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันคือคนแปลกหน้าคนแปลกหน้าสองคนที่มันมาเจอกันนะคะ ซึ่งพอสองคนมาเจอกันเนี่ยแน่นอนมันก็เราก็ไม่รู้เนาะต่างคนต่างพ่อต่างแม่ต่างที่มาเราก็ไม่รู้ว่าโอเคเขาอาจจะมีอะไรที่ปิดบังเราอยู่หรือเปล่า เช่นบางครั้งอาจจะเกิดเคสกรณีในการที่แบบว่าปลอมโปรไฟล์หรือเปล่า หรือว่าเจอตัวจริงไม่ตรงปก พอมาเจอตัวจริงแล้วไม่เหมือนที่คุยที่ดีลกันไว้ว่าโอเคเราต้องการแบบนี้ ซึ่งอาจจะทำให้ดีลของเราเนี่ยมันเกิดการที่ไม่ตรงกันก็ได้ แล้วก็เกิดปัญหาในภายหลังได้ ซึ่งมันจะก่อความอันตรายกับเราได้นั่นเองค่ะสำหรับรูปแบบความสัมพันธ์ต่อไปนะคะ ก็คือ FWB หรือ Friend with Benefit ค่ะคนไทยเรียกว่าเพื่อนสัมพันธ์ ก็เปรียบเสมือน Friend with Benefit เนี่ย เหมือนเพื่อนกันนี่แหละ ก็อาจจะเกิดในโลกออนไลน์ก็ได้ การที่เราไปพบเจอใครสักคนนึงในโลกออนไลน์ แล้วก็เราลองคุยกันดู แล้วเราก็อาจจะเกิดการเป็นเพื่อนกันก่อน หรือว่ามีการศึกษานิสัยกันก่อนว่า โอเค เราเป็นสามารถเป็นเพื่อนกันได้ไหม แล้วก็เราก็จะมีเรื่องของ sex เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนเดิมว่า โอเค เราจะเป็นเพื่อนที่สามารถมีเพศสัมพันธ์กันได้มันก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละคู่ดีลกันนะคะ ว่าโอเคจะดีลกันแบบว่าเจอสัปดาห์ละครั้งไหม หรือว่าจะเจอเดือนละกี่ครั้งอะไรเงี้ย ก็จะจะเป็นเพื่อนที่สามารถต่อรองเรื่อง sex กันได้ แล้วก็มันแทบจะเหมือนเพื่อนจริงๆของเราเลย แต่ว่ามันจะมีเรื่องของ sex เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะสำหรับข้อดีที่มองเห็นจากความสัมพันธ์ Friend with Benefit นะคะ ก็คือข้อดีก็คือหนึ่งเลยเนี่ยคุณจะได้เพื่อนเพิ่มแน่แหละหนึ่งคน ชื่อมันก็บอกว่า friend เนาะมันก็ต้องอาจจะมาในรูปแบบเพื่อนก่อนซึ่งมันก็สามารถที่จะเป็นเพื่อนอยู่แล้วก็ได้แล้วก็ไปมีความสัมพันธ์มันอยู่ที่ดีลกันเนาะว่าเราจะดีลกับเพื่อนว่าโอเคเราอยากให้อยากให้คุณเนี่ยมาเป็น friend with กับเราอะไรเงี้ย หรือว่ามันก็อาจจะเกิดขึ้นในออนไลน์โดยการที่เราก็คุยกันกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยก็ สุดท้ายแล้วเราก็เกิดการดีลกันว่าโอเคเราจะเป็นเพื่อนที่จะ อยู่ด้วยกันแบบนี้แล้วก็มีเพศสัมพันธ์กันถือว่า เชื่อใจกันได้อย่างนึงเพราะเราก็ถือว่าเออเราเราก็เคลียร์ดีลกันแล้วอะเนาะว่าเราจะมามีอะไรกันกันแค่แบบแค่อาจจะมีแค่เราอะไรเงี้ยเออมันมันก็อยู่แต่ละดีลของแต่ละคนด้วยเนาะสำหรับข้อเสียของ Friend with Benefit เลย เราไม่อาจจะปฏิเสธได้ว่ายังไงมันก็ต้องมีเรื่องของโรคทางเพศสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องเนาะบางครั้งเขาอาจจะเคย one night stand มาก่อนหรือว่าเขาเคยมีเพศสัมพันธ์กับคนหลายๆคนมาก่อนซึ่งมันก็อาจจะเลี่ยงยากหน่อยอาจจะต้องคุยกันจริงๆจังๆว่าโอเคเราจะมีแค่สองคนเราจะแบบออกไปมีอะไรคนอื่นอะไรเงี้ยมันอยู่ที่ดิวของแต่ละคนด้วยก็คือถ้าเราไม่ตั้งกฎให้ชัดเจนตั้งแต่แรกมันก็อาจจะเกิดปัญหาที่ตามมาทีหลังได้ต่อมานะคะก็เป็นรูปแบบความสัมพันธ์แบบสุดท้ายของเราแล้วนะคะก็คือ WWE หลายๆคนอาจจะคุ้นชินกับชื่อชื่อนี้ในวงการมวยปล้ำหรือว่ากีฬามวยปล้ำนะคะก็คือ WWE มันจะมีชื่อมาจากวงการมวยปล้ำนี่แหละค่ะที่ มันเปรียบเสมือนว่ามวยปล้ำเนี่ยมันเป็นการแสดงที่อย่างจริงจังใช่ไหมคะมีการต่อสู้กันอย่างจริงจังแต่สุดท้ายแล้วอ่ะการต่อสู้กันอย่างจริงจังอันนั้นอ่ะมันเป็นเพียงแค่การแสดงค่ะซึ่งมันมาสอดคล้องกับความสัมพันธ์ของเราได้ยังไงก็คือ ด้วยลักษณะของการที่แสดงที่ดูจริงจังนี่แหละมันมันเหมือนคนรักกันมากๆมันจะมีการ คุยกันหรือว่าทำทุกอย่างเหมือนแฟนเหมือนคนคุยปกติเลยแต่ว่า มันเป็นเพียงแค่สิ่งที่อีกฝ่ายแสดงใส่อีกฝ่ายหนึ่งซึ่ง มันก็อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่คิดว่าการแสดงอันนั้นมันคือเรื่องจริง แต่ว่าความจริงแล้วเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกกับเราเหมือนที่เรารู้สึกกับเขาแน่นอนว่าอันนี้ก็มันก็จะมีเรื่องของเพศสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนว่าเรามีคนคุยเรามีอะไรเงี้ยเขาก็เป็นเหมือนคนคุยเราอะเราก็แบบมีอยากมีเพศสัมพันธ์อยากโน่นนี่นั่นอยากให้อะไรกับเขาเหมือนเหมือนแบบมันคือขั้นตอนในการสานสัมพันธ์ปกติเลยทุกคนแค่อีกฝ่ายนึงเขาไม่ได้รู้สึกเหมือนเรา เขาอะทำให้เรารู้สึกไปเองเราเนี่ยจะมีคนที่มาแชร์เรื่องราวกันในแต่ละวัน แน่นอนว่าด้วยความที่มันเป็นเหมือนแฟนกันเนี่ยเราก็จะแบบอยากคุยอยากปรึกษา กินอะไรหรือยังวันนี้แบบว่าหรือว่านอนหรือยังทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยหรือว่าแบบกล้าที่จะบอกว่าเอ้ยวันนี้เรามี bad day เราอยากจะเล่านู่นนี่นั่นเขาก็เป็นที่รับฟังให้เราได้เป็นคนหนึ่งที่ เราจะเชื่อใจได้เลยในความสัมพันธ์เนี้ยมันจะดูเหมือนกับคนที่เป็นแฟนกันมากๆในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปหรือว่าเรื่องทางใจอะไรเงี้ยเขาจะทำให้เราเชื่อได้ว่าเนี่ยแบบว่าเขารู้สึกกับเรานะแต่ มันอาจจะไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น การที่เขามาทำดีกับเราหรือว่าเขามาทำให้เรารู้สึกเนี่ย เราก็จะคิดไปเองแล้วว่า เอ้ย เขาต้องรู้สึกเหมือนเราใช่หรือเปล่า แต่ความจริงแล้วถ้าเขาไม่รู้สึกมันก็จะทำให้เราอกหักนะทุกคน แล้วมันก็จะทำให้แบบเออเนี่ยพอมันเกิดความสัมพันธ์ทางใจมันแล้วมัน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 ไม่ดีเลยที่ที่แบบทำไมต้องมาทำแบบนี้ด้วย มันก็จะหาเหตุผลของตัวเอง ว่าทำไมถึงแบบว่าเขาถึงไม่ชอบอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะหาเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่คบอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเราก็ได้รู้เหตุผลว่าเขาอาจจะไม่รู้สึกต่อให้เราจะแบบว่าคุยกันหรือแบบการกระทำมาดูชัดเจนทุกอย่างต่อให้เพื่อนเรารู้หรืออะไรคนรอบนอกรู้อะไรเงี้ย แต่เราก็ไม่อาจจะสามารถบอกได้ว่าคนคนนี้คือแฟนของเรา อยากให้ทุกคนออกมานะคะ ถ้าความสัมพันธ์แบบนี้เพราะว่ามันค่อนข้างเกี่ยวกับจิตใจเนาะถ้าไม่โอเคก็ออกมาดีกว่าเนาะค่ะสำหรับหลังจากที่ทุกคนฟังไปแล้วนะคะสำหรับความสัมพันธ์ One Night Stand เอ่อ Friend with Benefit หรือว่า WWE นะคะ ทุกคนเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนกันบ้าง หรือว่า กำลังตกในความสัมพันธ์ไหนเนี่ยสามารถพูดคุยกับพวกเราได้นะคะ ผ่านทางคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe พวกเราด้วยนะคะสำหรับ อี พี หน้าจะมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจอะไรก็ สามารถรับชมกันได้ผ่านทางช่องกังวาฬรายการ What's wrong with Love สำหรับวันนี้ปิงกังวาฬลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ